คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของอนิเมะทุกเรื่องที่มีรายชื่อขึ้นอยู่บนหน้าจอตัวนี้ทุกเรื่องเลยนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูอนิเมะเรื่องเหล่านี้มาก่อนเลย แล้วก็ไม่อยากโดน spoil แล้วก็ก็ปิดคลิปนี้ซะเดี๋ยวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเคยดูอนิเมะเหล่านี้มาแล้ว หรือไม่ได้เป็นคนที่ซีเรียสกับการ spoil แล้วก็ก็เชิญรับชมคลิปนี้กันต่อได้เลยครับ โอไฮโยเหนียวสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมปื้มแล้วก็ช่องทางเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยผมก็จะนำฉากในอนิเมะโบคุฮิโร่ซีซั่นที่ ห้า ตอนที่ หนึ่ง แล้วก็ตอนที่ สอง มาพูดคุยเปรียบเทียบกันครับว่าทั้งสองตอนนี้เนี่ยจะมีฉากไหนที่เหมือนและไม่เหมือนมังงะบ้างครับซึ่งผมก็ต้องขออธิบายก่อนเลยนะครับว่าตอนจบของอนิเมะโบคุฮิโร่ซีซั่นที่ สี่ นั้น มันจะตรงกับมังงะตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ พอดีครับเพราะอย่างนั้นอนิเมะโบคุฮิโร่ซีซั่นที่ ห้า นั้นจะต้องนำเนื้อเรื่องของมังงะตั้งแต่ตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นต้นไปมาทำครับซึ่งถ้าเกิดว่าผมจะต้องนำฉากของโบคุฮิโร่ซีซั่นที่ ห้า ตอนที่ หนึ่ง มาเปรียบเทียบกับฉากในมังงะ ผมก็ต้องนำฉากของมังงะตั้งแต่ตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด มาทำใช่ไหมครับ แต่หลังจากที่ผมได้ดูโบคุฮิโร่ซีซั่นที่ ห้า ตอนที่ หนึ่ง จบแล้ว มันก็ทำให้ผมได้รู้ว่าผมไม่สามารถทำแบบนั้นได้ครับ เพราะว่าอนิเมะโบคุฮิโร่ซีซั่นที่ ห้า ตอนที่ หนึ่ง นั้น มันเป็น original ตอนครับ มันจะเป็นตอนที่ทางสตูดิโอผู้สร้างเนี่ยเขาทำกันขึ้นมาเองครับ เหมือนที่เขาเคยทำในตอนที่ หนึ่ง ของซีซั่นที่ สาม แล้วก็ซีซั่นที่ สี่ นั่นเองครับ เพราะว่าตอนที่ หนึ่ง ของซีซั่นที่ สาม และซีซั่นที่ สี่ นั้น มันก็เป็นตอน original ที่ไม่มีในมังงะเหมือนกันครับ และก็เพราะอย่างนั้นนั่นแหละครับอนิเมะโบคุฮิโร่ภาค ห้า ตอนที่ หนึ่ง นั้น ก็เลยจะมีแต่ฉากที่ไม่เคยมีอยู่ในมังงะนั่นเองครับ นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่ไม่มีอะไรมากครับ นอกจากจะมาทบทวนพลังอัตลักษณ์ของนักเรียนห้อง เอ ทุกคนให้เราฟังเฉยๆครับ ถ้าจะดูมีอะไรที่พิเศษหน่อย ก็คงจะเป็นรอยยิ้มและใบหน้าที่แสนจะน่ารักของรุ่นพี่ฮาโดนั่นแหละครับ ก็ตามนั้นเลยครับ นอกจากความน่ารักของรุ่นพี่ฮาโดแล้ว ตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นตอนที่มีความสำคัญอะไรเป็นพิเศษเลยครับ จนกระทั่งอนิเมะตอนที่ สอง ได้มาถึงครับ เมื่อเอนเดเวอร์กำลังนอนพักฟื้นร่างกายจากการต่อสู้กับโนมุอยู่นั่นเองครับ เขาก็ได้นึกถึงเหตุการณ์หลังจากที่เขาจัดการโนมุได้แล้ว จู่ๆดาบีที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของสมาพันธ์วิลเลนก็ได้ปรากฏตัวออกมาครับ ซึ่งไอฉากที่ดาบีโผล่มาเนี่ยมันมีในมังงะนะครับ และบทสนทนาต่างๆที่พวกเขาทั้งสามคนพูดคุยกันนั้นก็เหมือนในมังงะเป๊ะเลยครับ แต่ที่ไม่เหมือนกับมังงะเลยก็คือ ตอนที่ดาบีปรากฏตัวออกมานั้น นักข่าวสาวที่คอยรายงานข่าวอยู่บนเฮลิคอปเตอร์นั้น เธอไม่ได้รายงานข่าวการปรากฏตัวของดาบีในตอนนั้นถ่ายทอดสดครับ เพราะว่าฉากนี้ในมังงะเนี่ยนักข่าวสาวคนนี้เนี่ยเขาจะรายงานข่าวการปรากฏตัวของดาบีในตอนนั้นถ่ายทอดสดครับ จนทำให้พวกมิโดริยะอาจารย์ไอซาวะและก็โทโดโรกิเนี่ยได้เห็นหน้าตาของดาบีผ่านทางทีวีครับ จนทำให้ไอซาวะเนี่ยต้องลั่นวาจาถามเลยว่าทำไมดาบีที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของสมาพันธ์วิลเลนถึงได้ปรากฏตัวออกมาตอนนี้ครับ ส่วนโทโดโรกิที่ได้เห็นหน้าของดาบีเขาก็ได้นึกถึงตอนที่พวกดาบีบุกเข้ามาโจมตีพวกเขาตอนที่เข้าค่ายกันนั่นเองครับ ถึงมันจะไม่ได้เป็นฉากที่สำคัญอะไรมาก แต่มันก็เป็นฉากที่เคยมีอยู่ในมังงะ และมันก็โดนตัดออกไปในเวอร์ชั่นของอนิเมะนั่นเองครับ และหลังจากที่เอนเดเวอร์เขาได้นอนพักฟื้นร่างกายจนหายดีแล้ว เขาก็ได้กลับบ้านไปเคลียร์ปัญหาครอบครัวของเขาครับ และในระหว่างเดียวกันนั่นเองครับมิโดริยะเขาก็ได้ฝันเห็นนิมิตอะไรบางอย่างครับ นิมิตที่มันจะเล่าเรื่องราวของผู้สืบทอดพลัง One for All รุ่นแรกครับ และในนิมิตนั้นมิโดริยะเขาก็ได้เห็นหน้าตาของผู้สืบทอดพลังทุกรุ่นด้วยครับ และก่อนที่ภาพนิมิตเหล่านั้นจะเลือนหายไป ผู้สืบทอดพลัง One for All รุ่นแรกก็ได้เดินเข้ามาหามิโดริยะและก็บอกเขาว่าตอนนี้เธอใช้พลังได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินะแต่ไม่เป็นไรเธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะเมื่อสิ้นสุดคำพูดของรุ่นที่หนึ่งพลัง One for All ของมิโดริยะก็ได้ทำงานอย่างอัตโนมัติครับนั่นก็เลยทำให้ข้าวของในห้องของมิโดริยะกระจัดกระจายกันไปหมดครับบานหน้าต่างที่เป็นกระจกก็แตกกระจายทั้งสองบานแต่ในฉากเดียวกันนี้ในเวอร์ชั่นของมังงะมันจะแตกต่างกันออกไปนิดหน่อยนะครับเพราะว่าฉากเดียวกันนี้ในมังงะหน้าต่างที่เป็นกระจกทั้งสองบานของห้องมิโดริยะมันไม่ได้แตกกระจายครับและสภาพห้องของมิโดริยะก็จะดูเละกว่าเวอร์ชันอนิเมะครับทั้งผ้าห่มที่นอนผ้าเช็ดเท้ามันจะขาดกระจุยเพราะรอยไหม้จากพลังของมิโดริยะครับแต่ในเวอร์ชันอนิเมะจะไม่เป็นแบบนั้นครับมันจะดูสะอาดกว่าเยอะเลยแต่มันก็เป็นจุดต่างที่ต่างกันแค่นิดเดียวเองครับแต่ในฉากที่ในตอนนี้มังงะมีแต่ว่าอนิเมะไม่มีเลยก็คือฉากที่พลังของมิโดริยะทำงานจนทำให้เกิดเสียงดังเนี่ยอาโอยามะที่นอนอยู่ในห้องก็ได้ยินเสียงนั้นครับและหลังจากนั้นอาโอยามะเขาก็จะเดินถามมิโดริยะตลอดทั้งวันเลยครับว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ผมคิดว่าฉากนี้เนี่ยน่าจะอยู่ในตอนที่สามตอนต่อไปนะครับคือผมคิดว่าเขาไม่น่าจะตัดออกนะครับเพราะมันไม่ใช่ฉากเล็กๆน้อยๆที่จะมีหรือไม่มีก็ได้แต่มันเป็นฉากที่ผมคิดว่ามันควรมีครับมันเป็นฉากที่ทำให้เราคนดูเนี่ยเข้าใจตัวละครอาโอยามะมากขึ้นนั่นเองครับเพราะอย่างนั้นคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะได้ข้อสรุปดังนี้ครับเนื่องจากโบคุฮีโร่ภาค ห้า ตอนที่ หนึ่ง นั้นมันเป็น original ตอนที่ไม่ได้อ้างอิงจากมังงะตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นตอนที่ต่อจากตอนจบของภาคที่ สี่ เพราะอย่างนั้นตอนที่ หนึ่ง ทั้งตอนเนี่ยก็เลยมีแต่ฉากที่ไม่มีในมังงะครับส่วนภาคที่ ห้า ตอนที่ สอง นั้นจะมีการนำเนื้อหาของมังงะตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม มาอ้างอิงครับเพราะอย่างนั้นจึงไม่แค่บางฉากของมังงะเท่านั้นครับที่โดนตัดออกไปส่วนที่เหลือก็จะเป็นฉากที่มีอยู่ในมังงะเท่านั้นครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปในวันนี้ก็อาจจะไม่ได้สนุกเท่าไหร่นะครับเพราะด้วยความที่เนื้อหาเนี่ยมันน้อยเหลือเกินครับแถมลิขสิทธิ์ของมังงะเรื่องนี้เนี่ยก็แรงเหลือเกินครับจนทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถนำภาพมังงะมาประกอบคลิปได้เลยครับผมก็เลยทำได้เพียงแค่พูดอธิบายว่าเออทำไมฉากนี้มันมีฉากนี้มันไม่มีเพราะอะไรอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องทางผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับส่วนใครที่ดูใน Facebook ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด see first ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับและถ้าเกิดว่าใครอยากจะ donate สนับสนุนผมก็สามารถ donate มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อคนที่ donate ให้ผมทุกคนในคลิปนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนผมนะครับและช่องทางของเราเนี่ยก็มีระบบสมัครสมาชิกด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่สมัครสมาชิกแฟนพันธุ์แท้ก็จะได้รับสิทธิพิเศษดังนี้ครับจะได้รับลิงก์ Discord สามารถเข้ามาพูดคุยเล่นกับผมได้ครับและถ้าเกิดว่าใครสมัครสมาชิกระดับแฟนตัวยงแล้วก็ก็จะได้รับสิทธิ์โปรโมทช่อง YouTube ฟรีหนึ่งครั้งครับถ้าเกิดว่าใครสนใจสมัครสมาชิกก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือกดสมัครได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิกที่อยู่ข้างๆปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับและสำหรับช่วงท้ายวิดีโอแบบนี้ผมก็ต้องขออนุญาตโปรโมทแฟนเพจแฟนพันธุ์แท้ของผมหน่อยละกันนะครับเป็นแฟนเพจที่มีชื่อว่าอนิโรยครับแฟนเพจอนิโรยเนี่ยเป็นแฟนเพจที่คอยแนะนำอนิเมะสนุกๆให้ทุกคนที่ไม่เคยดูให้ไปลองดูกันครับถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาแฟนเพจแนะนำอนิเมะอยู่ก็ลองไปกดติดตามได้ที่แฟนเพจอนิโรยได้เลยนะครับและก็ก่อนที่จะจากกันไปมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยครับว่าทุกคนรู้สึกไงหลังจากที่ได้ดูโบคุฮีโร่ภาค ห้า ตอนที่ หนึ่ง และ สอง จบแล้วชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนบ้างมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมปื้มและช่องทายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ